ยังลูก
ทำอะไรเล่า ไม่เห็นจะเล่นด้วยกันเลย เดี๋ยวฉันเอาไปปล่อยปลา
ยังไงต่อ
แล้วฉันก็จะกลับไปกิน
กินปลา
เอ้ยใช่กินข้าว
กินข้าวกับปลา
เอ้ยใช่กินข้าว
รู้แล้วกับข้าวหนูเป็นอะไรอ่ะปล่อยปลาเสร็จแล้วกินปลาผัดกันไหมลูกปลาไหลผัด
ไม่เอา
เหรอนี่ปล่อยปลาอะไรลูกนี่ปลาอะไร
ปลาฉลาม
ปลาฉลามแม่แกสินี่ปลาอะไรลูกพูดใหม่
ปลาเปลือก
ปลาไหล
ปลาไหล
หนูเลือกมาเองไม่ใช่เหรอถุงเนี้ยใช่ป่ะ
จ้ะปลาไหลจ้ะ
เขาสบตาแล้วทำตาหวานใส่หนูอะหนูก็เลย ทนไม่ไหวก็เลยต้องหิ้วมาด้วยใช่ไหม หนูจะเอาไปปล่อยใช่ไหม
ใช่
ไปปล่อยที่ไหนอ่ะ
ไปปล่อยที่เราเคยไปปล่อยอ่ะ
จ้ะแล้วไปกับใครอ่ะ
ไปกับพ่อ
ไปกับพ่อใช่ไหม
ใช่
ปลากี่ตัวเนี่ย
ต่อ
ชื่ออะไรบ้างลูก
ชื่อน้องเพชร
ปลาเนี่ยนะ
ชื่อน้องเพชร
แกก็ไปเรื่อยๆเนาะคุยอะไรไปก็ไปเรื่อยๆเนาะไม่เคยหยุดแต่เนาะ แล้วหนูคุยอะไรกับปลาบ้างก่อนจะไปปล่อยอ่ะคุยกันยัง คุยกันยัง
คุยกันแล้วค่ะ
คุยว่า
คุยว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยนะ
แล้วให้เขาทำอะไรต่อหลังจากโดนปล่อยแล้วอ่ะ
แล้วก็เราก็กลับบ้าน
ไปกินปลากันเนาะ
อ้ายไม่ใช่ <laughs> ปิงแดงโม
กินแตงโมอ๋อเหรอ อืมแล้วปลาพวกนี้เขาจะไปหาพ่อกับแม่เขาไหมเนี่ยปลาพวกเนี้ย
ไป
เนี่ยโดนจับมาตัวเล็กอยู่เลยเนี่ยโดนพากพ่อพากแม่มาเนี่ย
เหรอ
เออเขาต้องคิดถึงพ่อถึงแม่แน่เลยน้ำฟ้าไปปล่อยเขาหาพ่อหาแม่เนาะ ใช่ไหมลูกถ้าเป็นหนูโดนปล่อยบ้างหนูจะคิดถึงพ่อถึงแม่ไหม หนูโดนจับมาอย่างเงี้ยจะคิดถึงไหม
คิดถึง คิดถึง
เนาะก็ต้องไปปล่อยใช่ไหมลูก
ใช่
อืม อย่าไปเขย่าเขาซะลูกเขาจะตายก่อนหนูไปปล่อยอ่ะลูก เดี๋ยวก็ลอยป่องกันนั่นน่ะปล่อยไปก็เอาไปทำกินเนี่ยมั้ง
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วมั้ง
อ่ะแล้วเราจะหยุดบันทึกวิดีโอแล้วจะต้องทำไงลูก
ได้บาย
จบๆด้วย โอ้โหสั่งขี้มูกไงเนี่ย ไอ้ทุเรศ
สั่งตด